ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคล ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่
ต้องสร้างโซลาร์เซลล์
ซึ่งอะไร อวิชชาเป็นเครื่องกั้นให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นอย่างนี้
มันต้องให้
ภิกขุทั้งหลาย
ตัวอักษรมันแยกใช่ค่ะ
ข้างนอกค่ะ
อริยสัจสี่อย่าง
มันไม่ได้เป็นแผ่นอย่างนั้น
อะไรบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอด
พี่ชื่ออะไรอะคะ
ซึ่ง
ชื่อพี่ตุ๊กค่ะ
อริยสัจคือทุกข์
พี่ตุ๊กโอ้เขาให้ตาติด
อริยสัจคือ
<laughs>
เหตุให้เกิด
ตุ๊กต
จ้า
ทุกข์
า
<laughs>
อริยสัจคือ
รู้ไหมจ๊ะ
ตั้งใจมานานนะคะ
ความดับไม่เหลือ
โอ
คุยกับพี่สาวอะ
ของทุกข์
้
จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้ว ในสังสารวัฏ
ติดด้วยกันสิคะอ่ะ
ใช่
ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้
คนละมือนี่ ตรงนี้ตรงนี้จ้ะตรงนี้
ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออริยสัจคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์
พี่ตุ๊กกับตาติด
ความดับไม่เหลือของทุกข์
ตุ๊กตาติด
ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์
รับประกาศตนเป็นรัตนห้าเนาะ
เป็นความจริง
อ๋อผู้หายได้ยากในโลกนะคะ
ที่เราและพวกเธอทั้งหลาย
ค่ะ
อย่างลงมั่น
รู้ถึง
ขอบพระคุณค่ะ
แล้ว
และแทงตลอดแล้ว
อนุโมทนาค่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะ
ตัณหาในภพ
ค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะ
ก็ถูกถอนขึ้นขาด
ปิติมากเลยนะคะพี่ปิติมากเลย
ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพ
ปิติมากเหรอคะ
ก็สิ้นไปหมด บัดนี้ ความต้องเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้ ไปแล้วตลอดกาลยืดยาวนาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัปหนึ่งนานเท่านี้แสนปี ก็พระองค์อาจจะอุปมาได้ไหมพระเจ้าข้า
ถนอมรักษา พระพุทธวจนะค่ะ
อาจอุปมาได้ภิกขุ
อนุโมทนาค่ะพี่ตุ๊กค่ะอนุโมทนาค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณค่ะ
ภิกขุ เปรียบเหมือนนครที่ทำเพราะเหตุว่า
หนึ่งสอง
สงสารนี้